Your opinion doesn't matter when the glory starts to appear.
เพราะว่าความคิดเห็นของคุณอ่ะมันไม่สำคัญหรอกเวลาที่พระสิริของพระเจ้า ปรากฏออกมา
In fact, your opinion
ความคิดเห็นของคุณ
can stop the glory.
ไม่สามารถหยุดพระสิริของพระเจ้าได้
All around the world,
ว่าทั่วโลกนี้
we need churches
รวมถึงคริสต จักร
who are not judging the manifestation of His glory.
ที่เอาแต่วิพากษ์วิจารณ์ตัดสินการสำแดงพระสิริของพระเจ้า
You don't understand
พวกคุณไม่เข้าใจ
when the glory comes.
เมื่อเวลาที่พระสิริได้ลงมาจริงๆ
And praise God, you don't understand it.
แต่ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าที่เราไม่เข้าใจ
Because you are human and you're not God.
เพราะว่าคุณเป็นมนุษย์คุณไม่ใช่พระเจ้า
Keep your opinion for yourself.
ให้เก็บความคิดเห็นเอาไว้ในใจ ของคุณ
For stuff you don't understand.
เพราะว่าคุณไม่เข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น
Don't be one of these mockers.
อย่าเป็นผู้ที่เยาะเย้ย
You called yourself a Christian,
คุณบอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียน
but you're mocking the movement of the Holy Spirit
แต่คุณกลับเยาะเย้ยถากถางการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์
because you are wounded and disappointed.
เพราะว่าคุณมีบาดแผลและอยู่ในความผิดหวังสิ้นหวังใน ใจ
Be very careful
จงระมัดระวัง
in judging the move of God
ในการตัดสินพิพากษาการเคลื่อนไหวของพระเจ้า
or label things
และก็อย่าชี้นิ้วสั่ง
as demonic while they are from the Lord.
ว่าอันนี้มาจากพระเจ้าหรือมาจากอะไรกันแน่
The biggest mistake
เพราะว่าความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่
the church in the past
เครือของคริสตจักรในอดีตที่ผ่านมา
has done
ที่เขาได้ทำลงไป
is judging moves of God.
เขานั้นได้ตัดสินวิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหวของพระเจ้า
We don't have time
เราไม่มีเวลาแล้ว
to judge.
ที่จะพิพากษาตัดสิน
We don't have time
เราไม่มีเวลาแล้ว
to mock.
ที่จะเยาะเย้ย
We don't have time
เราไม่มีเวลาแล้ว
to gossip over each other.
ที่จะซุบซิบนินทาในกันและกัน
Because you have seventy million people living in Thailand.
เพราะว่าคนกว่า สิบเจ็ด ล้านคนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ ในประเทศไทย
Is that right? seventy, only one point six percent of your seventy million people knows the Lord.
มีแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจาก เจ็ดสิบ ล้านคนที่รู้จักพระเจ้าและเชื่อพระเจ้า
one point six percent knows the Lord.
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก เจ็ดสิบ ล้านคน ที่มารู้จักพระเจ้า
So how dare you?
แล้วกล้าดียัง ไง
And I talk to every leader listening to my voice.
และใครก็ตามที่เป็นผู้นำและกำลังฟังผมอยู่
How dare you
กล้าดียังไง
to fight with each other?
ที่จะต่อสู้กันเองในกัน และกัน
This is what the enemy wants.
และนี่คือสิ่งที่ศัตรูมันต้องการ
This is what the enemy wants.
นี่คือสิ่งที่ศัตรูมันต้องการ
It's exactly what the enemy wants.
นี่แหละคือสิ่งที่ศัตรูมันต้องการให้เกิดขึ้น
That is one point six percent of Christians in Thailand are fighting with each other.
มีแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบ ล้านคน แต่ยังมาต่อสู้ทะเลาะกันเอง
It's a distraction.
มันเป็นหายนะ
And we cannot do this
เราทำแบบนี้ไม่ได้
because every day
เพราะว่าทุกๆวัน
people are getting lost for eternity.
เพราะว่าผู้คนกำลังจะตายอย่างเป็นนิรันดร์ในฝ่ายวิญญาณ
And God wants to see
และพระเจ้าอยากจะเห็น
that every day
ว่าทุกๆวัน
people are getting saved for eternity.
ผู้คนจะได้รับความรอดเข้าสู่ประตูนิรันดร์
And we do this by working together.
เราจะทำอย่างนี้ได้โดยการร่วมมือทำงานร่วม กัน
We don't have to agree with everything.
เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยในทุกๆอย่าง
But above the agree- agreement
เอาความเห็นด้วยอยู่เหนือไอ้ความไม่เห็นด้วย
is that Jesus has called us
เพราะว่าพระเยซูได้เรียกเรามา
to preach the gospel,
ที่จะเทศนาข่าวประเสริฐ
to save people,
ที่จะรักษาคนให้รอด
to see them healed, delivered, and set free.
ให้คนนั้นได้รับการปลดปล่อยรักษาเขาให้หาย
Stop fighting.
หยุดทะเลาะกันเอง